ตลับนี้มาด้วยความสงสัยเลย เพราะว่าเปิดดูแล้วเนี่ย เป็นพระที่ถูกสร้างมาจากขี้ผึ้งนะครับ ซึ่งมันลางไปหมดแล้ว มันคงจะเก่ามากนะ แต่เราก็ไม่รู้ บนโลกออนไลน์เนี่ยอาจจะมีเซียนพระหรือคน เอ่อ ที่คุ้นเคยหรือมีครอบครองอยู่เนี่ยอาจจะบอกเราได้ว่าพระอะไรนะครับ ดูเห็นไหมฮะรู้ว่าเป็นพระแหละ รูปทรงเนี่ย เป็นแบบนี้จริงๆนะครับด้านหลังประมาณนี้นะฮะด้านข้างนิดหนึ่งนะด้านข้างนะก็ประมาณนี้อันเนี้ยมีพระที่สร้างจากขี้ผึ้งเนี่ยใครทราบว่ามีมีพระอะไรบ้างและใกล้เคียงกับพระรุ่นไหนบ้างแชร์ข้อมูลให้หน่อยนะครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปขอเก็บภาพอีกนิดนึงแสงมันโอเคไว้เป็นภาพหน้าปกเนาะเอาล่ะขอบคุณครับอ๋อเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรฮะ ที่กล่องมันมันคงมันที่เก็บ กล่องใส่ทองมันก็เขียนว่าจำหน่ายทองคำมาเราก็นึกว่า วัดอ่ะไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ